อ่ะมาเอามีอะไรเล่นอีกมาเอาดิเอาดิ
ฮะ
อ่ะเล่นอีกไหม
เรามาร้องเพลง
ก็ร้องเพลงไง
ใช่
เออ
เดี๋ยวนะพูดแต่เรื่องปิดไฟเนี่ยยังไงยังไงอยู่นะ
อ่ะมาเดี๋ยวเพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่ผมเคยร้องให้ทุกคนฟังแล้วเป็นเพลงที่ผมแต่งเองด้วยแล้วก็ ทำไมอ่ะเอาเดี๋ยวทำไมเฮ้ยทำไม
พอบอกว่าร้องให้ทุกคนฟังแล้วคือแบบทุกคนต้องฟังจริงๆ เป็นการแบบว่าบังคับฟังทางอ้อมมากเลย จะเปิดเพลงอะไรก็ไม่ให้เปิดจะเล่นอยู่แต่เพลงเนี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวหาคนใหม่ฟังก็ได้
อ่า อ่า
เป็นอะไรกับเสาเนี่ย เห็นเสาไม่ได้เลย อ่ะ ทำไมมันหอน
ร้องไปสิ
เพลงนี้นะครับก่อนที่จะมาเล่นที่นี่เคยร้องไปแล้วแล้วก็มีคน โอ้ยอะไรเนี่ย แล้วก็มีคนขอมานะครับว่าอยากฟังในคอนเสิร์ตนี้นะครับ จัดไปครับผม